First day of school, yeah! สวัสดีค่ะทุกคน และแล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดเทอมนะคะ เป็น first day of school นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาออกมาข้างนอกนะ มารับอากาศอันสดชื่นนะเพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มหนาวน้อยลงแล้วนะ เริ่มแต่งตัวกันชิลได้มากขึ้นเห็นแสงแดดแล้วนะคะ ซึ่งเป้าหมายของวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือทีน่ากำลังจะเดินทางมาที่เซเนกาสาขานิวแฮมนะคะ เป็นอีก campus หนึ่งนะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย เพราะว่าเราจะมาลองนั่ง shuttle bus กันค่ะ เพราะว่าที่เซเนกาเนี่ยเขาจะมี shuttle bus ที่พาขับวนไปในแต่ละ campus อะไรอย่างเงี้ย และแล้วในที่สุดนะคะ ความฝันที่จะได้นั่งรถโรงเรียนที่หน้าตาเหมือนรถนักเรียนในเมืองนอกนะคะ เหมือนในหนังนะ แล้วก็วันนี้ฝันจะได้เป็นจริงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถบัสจากนิวแฮมขับไปที่ยอร์กกันนะ แล้วก็เราจะไปทำอะไรที่ยอร์กเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ Excuse me. Where is building C that I can take the shuttle bus?
So Building C is on the other side of the college there, so it's on Finch.
ไปฮะ อ้อมไปอีกตึกหนึ่ง เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราเดินทะลุตึกนี้เข้าไป มันจะมี process เยอะมาก เพราะว่าเขาจะตรวจโควิด เขาจะตรวจแอปต่างๆในโทรศัพท์นะคะ ว่าเราเป็นการ prove ว่าเราแบบว่า fully vaccinated แล้ว โอเค เราก็เดินอ้อมตามที่เขาบอก ไปเลย Hello, Seneca Newham. Hello, I'm here. I'm here. Let's go. ทุกคนคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึง Seneca York Campus กันแล้วค่ะ ชอบดอกไม้ที่มันขึ้นอย่างนี้มากเลยอ่ะ มันขึ้นเยอะมากเลยตอนเนี้ย ขึ้นทุกที่เลย สวยมาก วันนี้สิ่งที่เราจะพามาก็คือ เราจะมาเอาถุงยังชีพ <laughs> หลายคนอาจจะงงว่าหมายความว่ายังไงนะคะ ถุงยังชีพก็คือที่เซเนกาเนี่ยเขาจะมีเหมือนเขาเรียกว่า food bank คือเขาจะให้นักเรียนนะสามารถลงทะเบียน แล้วก็มารับอาหารกลับบ้านไปกินได้ เราก็เลยเรียกว่าถุงยังชีพ เราไม่รู้หรอกว่าหน้าตามเป็นยังไง แต่ว่าที่เรารู้ก็คือว่าก็คงจะพอช่วยให้เราประหยัดเงินได้ แล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ไปเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ ทีน่าตั้งใจนัดเขามาเอาตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ตอนนี้เป็นเวลา วาย ตอนนี้เป็นเวลา 11โมงครึ่งเองเรายังมีเวลาอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเล่นข้างใน campus กันก่อน นักเรียนหนึ่งคนนะ สามารถลงทะเบียน food bank เนี่ยได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็จะมาลง <laughs> เอาทุกเดือนเลย นี่ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งเล่นข้างในก่อน โอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้ทาดา food bank ของเรานะคะ ที่เซเนกาได้มอบให้ก็คือนี่คือเป้าหมายหลักของเราที่เรามาที่ campus นี้ในวันนี้ เราก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้มีอะไรบ้าง What is this? And wow, มาเป็นมักกะโรนีนะคะ And this, what is this? Vegetable อ่านไม่ออกนะคะ
อ่านไม่ออกนะคะ
It's like a soup.
Yeah, like a soup.
Yeah, เหมือนเป็นซุปซุปผัก And this mixed beans.
Wow, so many
That's why it's very heavy. I don't know what is this. It's like wheat flour. How to spell this? How to say it? Flour, flour,
Flour,
flour, <laughs> flour.
flour.
It's like a powder.
Yeah, exactly.
And <gasps> finally, rice. ก่อนอื่นเราต้องหาหม้อหุงข้าวที่บ้านให้ได้ก่อน Last but not least, what is this? ไม่รู้จักอะค่ะ โอเค ซึ่งอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะไป search หาความหมายดูนะคะ โอ้ กี่อันแล้วเนี่ย one two three four five six seven eight nine nine. And this one, wow, น้ำซอสมะเขือเทศ เอาไว้กินกับพาสต้าเมื่อกี้แหละ And the last one is chickpeas. และนี่ก็คือ Food Bank ที่วันนี้เรามาเอานะคะ ใครที่เป็นนักเรียน Seneca College นะคะ สามารถไป register ได้แล้วก็จะสามารถมารับถุงนี้ได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาเอาแล้วเรียบร้อยแม่จะต้องภูมิใจ